กล่าวภาษาบาลีว่า สัพพะธัมมัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง เอาเถิด บุคคลใดทั้งหลายจะให้ทรัพย์สมบัติเงินทองกองเท่าภูเขา เอาทองคำเนื้อเนื้อแท้บริสุทธิ์เท่าภูเขาเหล่ากา เอาไปให้คนใดใครคนหนึ่ง ก็ไม่ประเสริฐเลิศล้ำกับการให้ธรรมในบุคคลเลย ถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเงินทองกองเท่าภูเขาเนี่ย มันเยียวยาเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือบุคคลได้ชั่วลมหายใจ แต่หลังจากตายไปแล้ว จะหยิบทองคำนั้นไปสักเศษเสี้ยวนั้นก็ไม่ได้ แต่ธรรมะนั่นแหละ เป็นของประเสริฐเลิศล้ำ ธรรมเป็นของละเอียดลึกซึ้ง เกิดขึ้นด้วยอำนาจของปัญญา ปัญญาทำให้คิดได้ในสิ่งที่ควร แล้วปฏิบัติได้ในสิ่งที่ควร ก็เลยปฏิบัติดีละความชั่ว เมื่อบุคคลเนี่ยปฏิบัติดีความชั่วไม่เอา มันจะเป็นยังไง เอากันแค่ว่าชั่วและดีนั้นมีอิทธิพลต่อใจของเราอย่างไรก็ลองนึกคิดดูกันเอาเอง นึกถึงความชั่วชั่วมากๆที่เคยทำมาแล้ว เป็นไงสบายใจไหมเนี่ยทดสอบกันในตรงนี้แหละ อานุภาพของดีชั่วมันเป็นเช่นนั้น แล้วถ้ารำลึกนึกถึงความดีที่เคยสั่งสมอบรมมาเป็นไง จิตใจก็สบาย มีกำลังใจ เรียกว่าความดีบุญกุศลทั้งหลายเป็นที่พึ่งของใจ นั้นพระพุทธเจ้าท่านเป็นเป็นผู้รู้ เป็นสัพพัญญู เป็นผู้รู้แจ้งโลก หลักธรรมของท่านนั้นเป็นสิ่งที่น่าศึกษา น่าปฏิบัติ น่าเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มาปฏิบัตินั้น ยิ่งปฏิบัติได้มาก ก็ยิ่งให้ลึกซึ้งกินใจ ถึงจิตถึงใจ ก็เลยเลยมองเห็นโลกเนี่ยเป็นของไร้ค่า มองเห็นโลกว่าเป็นมัญญาเป็นของหลอกลวง จะไม่หลอกได้ยังไงโลกนี้ไม่ใช่ของจริง ถ้าเป็นของจริงเราจะจะไม่พลัดพรากจากสิ่งทั้งหลายที่เรายึดถือครอบครองว่าเป็นของเรา ถ้าเป็นของจริงนะ ของจริงจะต้องไม่ไม่ตายจากเราแล้ว ทีนี้ไม่ใช่ของจริงเป็นเหมือนมัญญา เคยวุ่นวายสารวนอยู่กับเรื่องราวทั้งหลายบนโลก อยู่ๆพอถึงมาคราหนึ่ง มัจจุราชกระชากดวงจิตวิญญาณ ความเกี่ยวข้องด้วยโลกโลกก็หมดไปสิ้นไป นั่นน่ะเรียกว่าจริงไหมล่ะ อันนั้นความจริงจริงแท้ๆเนี่ย มีอยู่ในที่สุดแห่งพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า สอนให้เรารู้จักลดละปล่อยวาง หลักของศาสนาเนี่ยคืออะไร ธรรมทั้งหมดทั้งมวลในพระธรรมคำสอนพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย รวบรวมมาเหลือสามข้อ ก็คือหัวใจของศาสนา หรือหลักพระธรรมคำสอนของศาสนา คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ยังกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วผ่องใส อันนี้เป็นหัวใจศาสนา แต่หลักธรรมมากมายหลากหลาย ต้อง แปดหมื่นสี่พัน นั้น ล้วนแต่เป็นอุบายทั้งนั้นแหละ เป็นอุบายเพื่อที่จะให้จิตของเราตั้งอยู่ อยู่ได้กับหลักของศาสนา ปฏิบัติอยู่ด้วยได้โดยการไม่เอากับความชั่ว เอาแต่ความดี ถ้าทำอย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้ แต่มันทำยากทำลำบาก เพราะอะไร เพราะมารน่ะ มารเจ้าเครื่องขวางกั้น ความเจริญของสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย มันคุมดวงจิตให้มืดมิด ในทุกวันนี้ถามว่ามองเห็นความจริงไหมล่ะ คืออะไร มองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองไหม ตัวเองคือคนยังไงหน้าตายังไง ถ้าจะถามว่าฉันรู้จักเนี่ยนะคือร่างร่างกายของฉัน หน้าตาของฉัน ถามว่าแล้วมันเป็นฉันได้จริงไหมล่ะ สิ่งใดทั้งหลายที่เป็นตนของตน หรือเป็นตัวตนของตน หรือเป็นของของตน นั่นก็คือ โดยความหมายของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนั่น ความหมายของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของสิ่งใดทั้งหลาย เราย่อมมีสิทธิอำนาจเด็ดขาดเลยทีเดียว จัดสรรได้ตามต้องการนั่นคือของเราแท้ แต่ถามว่าร่างกายนี้เป็นของเราตัวตนของเราไหม ก็ห้ามเข้าไปสิ อย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าตาย อย่าทุกข์ อย่ายาก อย่าพัดพรากจากสิ่งทั้งหลาย ทำได้ไหมล่ะ สิ่งใดที่เราเป็นเจ้าของครอบครองในสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือเราต้องมีสิทธิอำนาจจัดสรรได้อย่างเด็ดขาด จัดสรรได้ตามต้องการ แต่นี่จัดสรรไม่ได้ นั่นหมายความว่าเป็นของเราไหม เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าหาตัวเราเอง ว่าตัวตนของเราแท้จริงมันอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าจึงให้เราสร้างความดีละความชั่ว เพื่ออะไร เพื่อจิตใจของเราจะได้พ้นจากมลทินเครื่องเศร้าหมองของกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลาย กิเลสราคะโทสะโมหะเนี่ย มันคุมจิตใจของเราแล้วทำให้จิตของเราเนี่ยขุ่นมัวเศร้าหมองมืดอยู่ จิตมันไม่สะอาด จิตไม่บริสุทธิ์ ก็เลยมองไม่เห็นสัจธรรมมองไม่เห็นความจริง ความจริงที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารทั้งหลายทั้งปวงในธรรมทั้งหมด สัพเบสังขาราอนิจจาสัพเบสังขาราทุกขาสัพเบธัมมาอนัตตาติ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง มองไม่เห็นหรอก จะเห็นก็เห็นแบบ ปุถุชนคนธรรมดาที่คิดเอา แต่จะเข้าถึงภาวะของธรรมชาติแห่งความเป็นเช่นนั้นนะเข้าไม่ถึง เวลาไอ้ที่เข้าไม่ถึงก็คือแสดงกันตรงไหนอะ อย่างเช่นลูกตาย ของหาย หรือว่ามี ภาวะจิตใจที่ไม่ตรงกับความเห็น หรือไม่ชอบใจสิ่งใดสิ่งใดทั้งหลายเนี่ย เกิดความทุกข์เพราะความไม่สมดังใจสิ่งทั้งหลายล้วนแต่ว่ายอมรับกับสภาพของความไม่เที่ยง ไม่ได้ทั้งนั้นเลย ถ้ายอมรับได้ก็ต้องยอมรับได้ ลูกตายก็ไม่มีไม่มีอะไรตัวเองจะตายตัวเองจะป่วยตัวเองจะไข้ตัวเองจะ ล้มละลายตัวเองจะเป็นอะไร อะไรทั้งหลายจะเกิดขึ้น ก็มันอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยง ถ้าคนยอมรับและเข้าถึงซึ่งความไม่เที่ยง จิตมันจะไม่มีอะไร จะไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นโศกไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะมันเข้าถึงความจริง แต่ถามว่าเห็นไหมล่ะสัพเบสังขาราอนิจจา เห็นไหมล่ะเห็นความไม่เที่ยงไหม พอเข้าใจได้โดยอนุมานการในความรู้สึกว่าโอ้ รถเกิดรถซื้อมาใหม่แล้วมันก็เก่าค่ำค่าทรุดโทรมหายไปบ้านสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ก็คิดได้อยู่ใน ในภาวะของปุถุชน แต่ถ้าอยากให้เป็นอริยชนอริยบุคคลผู้ประเสริฐเกิดด้วยปัญญาญาณแล้วเนี่ย จะต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้เจาะลึกลงไปสร้างความดีละความชั่ว ยังจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วอยู่เสมออันไหนความดีแม้แต่ความคิดอย่าให้เกิด แม้แต่ความคิดที่จะคิดชั่วอย่าให้เกิดอย่างเงี้ยฝึกอย่างนี้อบรมอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ อันไหนเป็นความดีที่แม้จะต้องฝืดฝืน จะต้องกระทำต้องบำเพ็ญสามารถทำได้ด้วยอาการขวนขวายและอดทนทำทำทำไปอันไหนชั่วละละไปจิตใจของบุคคลนั้นก็สะอาด เหมือนเราอยากให้แอ่งน้ำที่มันขุ่นไปด้วยตะกอน ไปด้วย ขี้โคลนขี้ตมต่างๆเราจะทำไงดีอ่ะ ปล่อยน้ำใสเข้าไปเนาะ ไล่น้ำขุ่นออกไปแต่อย่าเอาน้ำขุ่นเข้าไปเอาแต่น้ำใสเข้า น้ำน้ำใสเข้าไปน้ำน้ำใสเข้ามาน้ำขุ่นออกไปน้ำใสเข้ามาน้ำขุ่นออกไป จน ครบกระบวนการครบรอบความสมดุลของความที่จะเป็นน้ำใสก็เป็นน้ำใสได้ด้วยเหตุปัจจัยที่เหมาะสม เชกเช่นอย่างนั้นเหมือนกันแหละ เราจะให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ หมดจดจากมลทินเครื่องเข้าหมองของกิเลสเราก็ต้องเอาคุณงามความดีเข้าไป ขับไล่ความขุ่นมัวเศร้าหมองคือกิเลสทั้งหลายออกไป เอาของดีๆเข้าไป น้ำขุ่นน้ำมัวน้ำหมองกิเลสมลทินเครื่องเศร้าหมองอย่าให้ไหลเข้าไปอยู่ในหัวใจคือดูแลรักษาจิตใจกันอย่างนี้อย่างนี้ปฏิบัติอย่างเนี้ย บุคคลทำไปนะมันก็ไม่พ้นดอกด้วยเพราะเหตุปัจจัยมันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ สมเหตุสมผลของมันน่ะจิตของบุคคลนั้นก็เป็นจิตที่สะอาดที่บริสุทธิ์ เป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มพูนคูณทวีขึ้นมานะก็เป็นที่พึ่งของใจนะบุญดวงบุญเนี่ยเป็นกุศลเป็นที่พึ่งของใจ นั้นก็เราก็ขวนขวายกันปฏิบัติกันนะ อย่าไปปล่อยปละละเลยเพิกเฉยตัวเองอย่าคิดว่าไม่มีอะไรฉันไม่ได้ทำชั่ว บุคคลหลายคนคิดว่าฉันไม่ได้ทำชั่วฉันไม่ได้ฆ่าฉันไม่ได้ลักทรัพย์ฉันไม่ประพฤติผิดในกาม คิดว่าฉันเป็นอย่างนี้แล้วฉันคงไม่มีอะไร แต่ถามไปดูอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าบัวควายทั้งหลายมันฆ่าสัตว์หรือเปล่ากินแต่หญ้า มันประพฤติผิดในกามเปล่าโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นหรือเปล่านินทากาเลไหม กินเหล้าหรือเปล่า แล้วถามว่าอย่างนั้นมันก็ขึ้นสวรรค์กันหมดแล้วไปพรหมโลกกันหมดแล้ว ถ้าเราคิดว่าเออฉันไม่ได้ทำอะไร มันไม่ได้หรอกอย่าอยู่ตามยถากรรม เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เกิดมามีสติปัญญาล้ำเลิศสามารถที่จะคิดได้ทำได้อย่าไปปล่อยให้ อวิชชาตัณหาอุปาทานกิเลสครอบงำจิตใจดวงนี้ แล้วเพิกเฉยปล่อยปละละเลยตนเองกลายโคดไปกลายเป็นคนประมาท นั่นเรียกว่าคนประมาท เกิดมาแล้วก็ประมาท พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเมตตาเอื้อเฟื้อมุ่งอยากช่วยเหลือ สรุปรวบยอดรวมธรรมทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ไหนล่ะ ปัจฉิมโอวาทสุดท้าย ก่อนที่พระองค์ทรงจะเข้าสู่ปรินิพพานท่านกล่าวอย่างไรขยะวยะธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดคืออะไรล่ะประโยชน์ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองข้าวของสมบัติอะไรทั้งหลายนะ ประโยชน์ในที่นี้ นั่นก็คือบุญกุศลคุณงามความดีนั่นเองที่พึงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คืออย่าประมาทสั่งสมสร้างอุปนิสัยสันดานของผู้เสียสละนะ อย่างเนี้ยที่ทำกันเนี่ยถามว่าทำทำไมล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำเพื่อจะเอาอะไรนะ ถ้าเรายังจะเอาเนี่ย สิ่งที่มีปรากฏแก่เราอ่ะ มันจะนำพาเราไปสู่ความทุกข์อันนั้นในพระพุทธศาสนาสอนให้เรา มาสละ ลดละแล้วก็ปล่อยวาง เมื่อเราวางได้มากๆเราก็จะเบา เมื่อเราวางได้มากๆเราก็จะเบาเราจะสบาย เหมือนสมองของเราเนี่ยถ้าถูกกดทับไปด้วยเรื่องราวมากมายเยอะแยะเนี่ย อีลุงตุงนางยุ่งเหยิงวุ่นวายด้วยภารกิจการงานหน้าที่เรื่องหลากหลายมันมากมายคุกคามสมองของเรา คิดอะไรไหววะคิดคิดสิ่งที่มันละเอียดลึกซึ้งคิดไม่ไหวบวกเลขยังจะบวกไม่ไหว แต่ถ้ามันปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีปัญหาใดๆกดทับไม่มีเรื่องมากเนี่ยสงบลง คิดเรื่องที่คิดได้ยากก็คิดได้ง่าย ทำนองเดียวกันอย่างนั้นเหมือนกัน เราเคลียร์เรื่องราวต่างๆคือกองกิเลสทั้งหลายเนี่ยออกจากใจของเรา บรรเทาใจของเราให้ ให้เสบสารเจริญรุ่งเรืองไปด้วยบุญกุศล นะอำนาจของบุญน่ะ มันสนับสนุนบุคคลให้ ให้มีความสงบความร่มเย็นความดีมีกำลังจิตใจเนี่ย อำนาจของบาปคุกคามทำให้ทุกข์ยากลำบากลำบน นะ บุญและบาปเป็นเช่นนั้นแหละ อันนั้น พึงสั่งสมกองบุญกุศลเอาไว้อย่าได้ประมาทเหมือนปัจฉิมโอวาท พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ นะ พระธรรมเนี่ยนะคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง สุขุมอะไรต่างๆเนี่ย หลากหลายมากมายที่พระองค์ทรงจะนำมาแสดงบอกกล่าว แต่ว่า มันเป็นที่สุดของพระพุทธเจ้าแล้วที่ท่านจะต้อง อวสานด้วยการปรินิพพาน เข้าสู่พระนิพพานแล้ว ประมวลรวบรวมเรื่องราว ใน มวลหมู่มนุษย์ผู้เกิดมาแล้วเนี่ย มันหลากหลายเหลือเกินสติปัญญา ที่เกิดมาเรื่องล้ำแตกต่างกัน ท่านก็เลยประมวลรวบรวมเรื่องราวธรรมทั้งหลายที่จะ เป็นธรรม ที่เหมาะสมแก่ทุกชนทุกชั้นทุกเพศทุกวัย ในทุกสติปัญญาคน โดยการว่าอย่าบอกว่าอย่าประมาทเท่านั้นแหละ เพราะนั้นบุคคลที่ไม่ประมาทก็มีโอกาส
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เพราะธรรมคือความไม่ประมาทเนี่ย
เข้าห้องน้ำมาแล้วก็อยาก
เป็นธรรมะที่ ว่างฝาง สามารถประมวลรวบรวมเรื่องราวของธรรมอีกมากมายเข้ามาใส่
ที่นี่ก็ได้
ในหัวใจแห่งความไม่ประมาทนั้นได้ แต่ถ้า ประมาทนะมันก็ปิดกั้นตัวเอง เมื่อประมาทแล้วมันก็ไม่ขวนขวายไม่แสวงหาความสว่างไสว บุญกุศลทั้งหลายก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะประมาทมัวแต่หลงเลิกหลงเพลิดเพลินในโลกียลม หลงไหลเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส วันหนึ่งคืนหนึ่งจิตใจสารวนวุ่นวายอยู่ในอารมณ์อันหลากหลาย จนไม่มีสติปัญญาที่จะอะไรเป็นอะไรในเรื่องราวเหล่านี้เลย นี่คือประมาท บุญกุศลไม่เคยคิดไม่เคยนอนคิดเลยว่าเอ๊ะ ที่พึ่ง ดวงจิตดวงใจของเรามีมั่งมั่งบ้างไหมเนาะ ตั้งแต่เกิดมากองบุญอันไพบูลย์ที่จะให้อบอุ่นใจของเรามีอะไรบ้างเนาะถามว่าแทบไม่เคยคิดเพราะอะไร กิเลสมันคอยปิดกั้นเอาไว้ มันให้จิตของเราเนี่ยไม่ให้คิดในความจริงแก่เอ่ยเจ็บเอ่ยตายเอ่ยทุกข์ยากพัดภาคทั้งหลายเนี่ยมันไม่เอามาเป็นประเด็นของใจ มันอยากจะให้คิดแต่เรื่องกิเลสนั่นแหละอันนั้นคือมาร บริวารของมารพระพุทธเจ้ากล่าวมารตัวนี้ว่ากิเลสมาร มารตัวนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่ากิเลสมาร มารตัวใหญ่เขาอบรมสั่งสมดวงจิตดวงใจเอาไว้ให้มีกิเลสเอาคอยฝังกั้นดวงจิตใจของมวลสัตว์โลกทั้งหลายให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งเงื้อมมือมาร แล้วก็ตกนรกนะอันนั้นก็เวลาก็สมควรแล้วแต่บอกสักนิดหนึ่งว่าเราอย่าไปเป็นขนโคเนาะเป็นเขาโคดีกว่า เขาโคก็คือมันน้อยหน่อยนึงแต่มันอานุภาพมันมากขนโคมันเยอะ แล้วพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า มนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาบนโลกหลังจากตายไปแล้วเนี่ยจะไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายและเดรัจฉานประมาณเท่าขนโค นะขนโคมันเยอะ โดยส่วนน้อยมนุษย์เนี่ย ที่จะไปเกิดใน พรหมโลกหรือเทวโลกหรือเป็นมนุษย์โลกได้อีก มีประมาณน้อยเท่าเขาโค อันนั้นเราจะไปประมาทเป็นขนโคเข้า ตกนรกไม่ใช่ร้อยปีสองร้อยปีเหมือนมนุษย์นะอายุ จืดยาวยืนยาวเป็นกับเป็นกันทุกทรมานร้อยร้องโหยหวนครวญคราง ก็ต้องโทษใครอ่ะโทษตนแหละว่าเป็นคนประมาทอย่าคิดว่าพุทธเจ้าไม่แน่จริงนะ อย่าคิดว่าที่ท่านกล่าวไว้อ่ะ ภพภูมิทั้งหลายไม่มีนะ คนที่กล่าวเช่นนั้นส่วนมากเป็นคนเขลาเป็นคนหลงโลกแล้วเป็นคนเพลิดเพลินเป็นคนมัวเมาเป็นคนเสเพเฮฮาปาร์ตี้มักจะคุยกันในสภาสุราอะไรทั้งหลายว่าเฮ้ยมันไม่มีหรอกเรื่องแต่งขึ้นมา ภพภูมิชาติหน้าไหนไม่มี มันมักจะคุยอย่างนั้นแต่คนดีมีศีลธรรม คนปฏิบัติคนขัดเกลาจิตใจคนสำรวมตนส่วนมากท่านจะลึกซึ้งในธรรมและยอมรับได้ในคำสอนพุทธเจ้า เชื่อได้ศรัทธาเลื่อมใสได้เพราะจิตของท่านฝึกอบรมให้ละเอียด ในเรื่องของ ธรรมชาติของความเป็นไป อันนั้นเราก็อย่าประมาทนะอาตมาก็อนุโมทนาในวันนี้ ในกุศล คุณงามความดีเจตนาความตั้งใจของเจ้าภาพโยมวันผอ.นะ ก็ถือว่า ได้ขวนขวาย ในวันนี้บ้านช่องของเรา สถานที่อยู่อาศัยได้นิมนต์พระท่านผู้มีศีลรักษาศีลผู้ปฏิบัติอยู่ในความดีแล้วก็ภาวนาลดละกิเลสต่างๆได้มาประทับนั่ง แล้วก็ได้สาธยายพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่ผ่านไปแล้วอ่ะนะล้วนแต่เป็นหลักธรรมมันเป็นมงคลในสถานที่แล้วก็ในจิต ของของบุคคลทั้งหลายที่ได้สดับตับฟังคำสาธยายมนต์ทั้งหลายเนี่ยวันนี้ก็เป็นสิริมงคลแก่สถานที่แล้วก็บุคคลทั้งหลายโดยอาศัยมูลเหตุนั้นก็คือสติปัญญาของเจ้าภาพ ที่มีศรัทธาในหนทางที่ควรที่ควรจะศรัทธาจะควรจะเลื่อมใส แล้วก็ได้ยังเรื่องราวกิจกรรมตรงนี้ให้เกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเป็นกองบุญอันไพบูลย์ตรงนี้ อาตมาก็อนุโมทนา ในกุศลเจตนาความดีแล้วก็ขอให้เป็นต้นทุนบุญปัญญากุศลทั้งหลายเนี่ยนำพาให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ขวนขวายกันไปเพราะว่าเกิดมาแล้วตายมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็คิดให้มากอย่าให้กิเลสมัน มันขวางกั้นปกปิดซะจนคิดอะไรไม่ออกในเรื่องของของคุณธรรมคุณงามความดีอันนะต่อไปนี้ก็อนุโมทนากุศลเจตนาขอท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมกิจกรรมงานบุญทั้งหลายนั้น ขอท่านทั้งหลายพึงประสบพบกับความสุขความเจริญความรุ่งเรืองด้วยอายุวันนะสุขภาระโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
สาธุ
เอาละต่อไป